ลื้อมาฟัง EP 7 คราวนี้เรามาพบกับดูโอโฟร์มดเราจะมารีวิวอัลบั้มชุดแรกของโฟร์มดนะจ๊ะ จากค่าย ID Records
อัลบั้มเพลงของโฟร์มดจะอยู่ที่ราคา 149 บาท
ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยปกซีดีของ RS นะ ก็คือเขาจะทำด้านหลังเป็นหน้าปก ส่วนตรงหน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะทำเป็นปกหลัง และนี่ก็คือรายชื่อเพลงของโฟร์มดในชุดแรก
ในชุดนี้นะมี 10 เพลงเต็มด้วยปะเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่า
แผ่นซีดีสวยมากเลยอะหลังแผ่นซีดีก็จะมีรูปแบบนี้อยู่นะก็รูปแผ่นซีดีจ้าสวยไหม อันนี้ก็จะเป็นภาพที่อยู่ใน อัลบั้มโฟร์มดชุดแรกนะ ก็จะเป็นภาพแบบ relax relax สบายๆ ซึ่งภาพพวกนี้นะก็จะอยู่ใน photobook ของชุดแรกด้วยเหมือนกัน แต่เขาก็จะเอามาเพียงแค่บางภาพที่มาอยู่ในนี้นะ ตอนนั้นนะเราชอบโฟร์มากๆเลย เราเลยก็เลยซื้อ แต่เราไม่รู้จักมดหรอกว่ามดเป็นใคร แต่พอได้ฟังเพลงเนี่ยเราก็รู้เลยว่ามดร้องเพลงดีมากๆเลย ส่วนนี้ก็จะเป็น รายชื่อเพลงของอัลบั้มแรกนะ ก็มีทั้งหมด 10 เพลงด้วยแหละทุกคน หายใจเป็นเธอบีบน้ำตาตามหาคนตามใจตากระซิบเพื่อนใหม่รูปดาวบนพื้นฟ้ายิ้มออกผู้ต้องสงสัยวันพิเศษเปลี่ยนเป็นรักได้ไหม มาเรามาดูกันที่คาราโอเกะบ้างนะ ราคาจะ 159 บาทนะ จะแพงกว่าซีดีนิดนึง ก็ซึ่งรูปในชุดนี้นะ ในชุดคาราโอเกะเนี่ยจะเป็นรูปที่อยู่ใน MV นะจ๊ะ มาเรามาดูที่แผ่นซีดีก่อน อันนี้ก็จะเป็นแผ่นซีดีออกสีนวลๆ ชุดเสื้อผ้าที่อยู่ในคาราโอเกะเนี่ยก็จะเป็นชุดที่อยู่ใน MV ของโฟร์มดเพลงหายใจเป็นเธอจ้า รูปเขาอะแบบจุใจมากๆเลยแบบยาวมาก เห็นเต็มตัวเลยทั้งสองคน ถ้าซื้อซีดีกับคาราโอเกะเนี่ยภาพอะจะไม่เหมือนกันเลยนะ นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งเป็นรูปขี่จักรยานใน MV หายใจเป็นเธอนะจ๊ะ สวยงามมากๆเลย มาเรามาดูที่ photobook ของโฟร์มดในอัลบั้มชุดแรกเหมือนกัน อันนี้เขาจะแถมซีดีเพลงด้วยนะ จะมี 2 เพลงเป็นเวอร์ชันใหม่ราคา 199 บาทจ้า รูปภาพข้างในนะก็จะเป็นรูปภาพแบบสบายๆ ก็เป็นรูปที่อยู่ในซีดี ด้วย มาเรามา ไล่รายชื่อเพลงกันดีกว่า อย่างเช่นเพลงแรก หายใจเป็นเธอ เจอเธอที่ไรก็ใจวิว ตัวมันจะปิวให้ได้เลย โถเอ้ย อุตส่าห์เก๊กหน้ามาตั้งนานเพลงบีบน้ำตานะ ไม่ได้เหงาอะไรจริงๆ ไม่คิดให้เธอต้องแคร์คนที่เจ็บที่แพ้ ปล่อยไว้เธอ อยากมา ตามหาคนตามใจ ไม่ต้องมาใกล้ไป แต่ต้องไม่เหินห่างถ้าฉันอ้างว้างอยู่ไหนต้องรีบมาเองตากระซิบเกิดอาการลอยนวลไม่ยอมมาชวนให้เรารักกันสักที ในวันนี้ ต้องเริ่มเองแล้วนะเพลงเพื่อนใหม่เพราะเราเป็นเพื่อนกันนี่นา แล้วจะมาทิ้งกันได้ไง ต้องดูเธอรักเขาใช่ไหมเธอคงไม่เคยเห็นใจเพลงรูปดาวบนพื้นทรายฉันเป็นได้เพียงรูปดาวบนพื้นทรายไม่มีแสงไฟ ไม่มีประกายให้เธอ
เพลงยิ้มออก
ไม่ต้องไปฟังเขาเลยว่าวันนี้สวยยังไง ว่าอยากเจอกันมากมายกะแล้วต้องมามุกนี้ โธ่ ยิ้มออก
เพลงผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัยหน้าตาแบบนี้หรือเปล่า ห่วงใยดูแลเลยคล้ายฉันทำ ผู้ต้องสงสัยเขาดีกับเธอแบบฉัน
เพลงวันพิเศษ
วันที่รุ่งมีแปดสี หรือฟ้ามีจันทร์อยู่สองดวง วันที่ฝน ตกลงมา กลายมาเป็นดอกไม้
เพลงเปลี่ยนเป็นรักได้ไหม
เปลี่ยนเป็นรักแทนได้ไหมจากความไว้ใจ ที่มีให้กันมา หันมามองสบตาว่าฉันรู้สึกเช่นไร
ไง ฟังเสียง โฟร์มด <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาดูคลิปนะ เราเน่ะ love โฟร์มดมากๆเลย และเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะหยิบชุดไหนของโฟร์มดมาให้ดูอีกนะ บ๊ายบาย